เรื่องฟังก์ชันกำลังสอง ฟังก์ชันกำลังสองก็เป็นฟังก์ชันซึ่งอยู่ในรูปของ f(x) เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ต้องไม่เท่ากับ 0 แล้วก็ b c เป็นสมาชิกของจำนวนจริงใดๆ หมายความว่าเป็นเลขอะไรก็ได้ โดยสรุปแล้วเนี่ยลักษณะของฟังก์ชันกำลังสองเนี่ยเราก็จะได้กราฟที่เป็นกราฟเส้นโค้งเนาะหรือเรียกเป็นภาษากรีกว่าพาราโบลา นี้เราสามารถจำแนกตามลักษณะของกราฟเนี่ยก็จะเป็นพาราโบลาหงายกับพาราโบลาคว่ำเนาะ จะเป็นหงายหรือคว่ำก็ขึ้นอยู่กับค่าของตัวนี้ค่าของ a a ก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x กำลังสองนะ ถ้าเราพิจารณาจากค่า a เนี่ยจากการสังเกตของเราเนี่ยเราพบว่ามันจะแบ่งค่า a ออกเป็น 2 กรณี เมื่อ a มากกว่า 0 กับ a น้อยกว่า 0 a มากกว่า 0 เนี่ยเราจะได้กราฟเป็นกราฟพาราโบลาหงายลักษณะก็จะอย่างนี้ นี่คือกรณีที่ a มากกว่า 0 แต่ถ้าเกิด a น้อยกว่า 0 เนี่ยเราจะได้กราฟที่เป็นกราฟพาราโบลาคว่ำลักษณะแบบนี้นะนี้จะไปหงายตรงไหนคว่ำตรงไหนก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบสมการของฟังก์ชันกำลังสองที่โจทย์กำหนดให้ ทีนี้ค่า bc บอกอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะเราก็จะพบว่าเวลาเราดูเรื่องพาราโบลาเนี่ยสิ่งที่เราสนใจอย่างหนึ่งของพาราโบลาก็คือสนใจจุดวกกลับหรือจุดยอดของพาราโบลานั่นเองนะเราก็สามารถใช้รูปทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสองมาหาจุดวกกลับของพาราโบลาหรือจุดยอดของพาราโบลาได้ จากรูปทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสองที่อยู่ในรูปของ f(x) เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะถ้าครูให้ h k คือจุดวกกลับนะหรือเรียกอย่างว่าจุดยอดของพาราโบลาเนี่ยเราก็สามารถหาค่าของจุด hk เนี่ยได้จากสูตร h เท่ากับลบ b ส่วน 2a และ a เล็ก a เล็กลบ b ส่วน 2a แล้วก็สูตร k เท่ากับ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน ca อันนี้ก็คือสูตรในการหาจุดวกกลับของพาราโบลานะ เมื่อ พาราโบลานี่อยู่รูปทั่วไปก็คือ ax บวก b ax กำลังสองบวก bx บวก c เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับว่าเวลาเราร่างกราฟสำคัญสำคัญของพาราโบลาเนี่ยเราควรจะต้องรู้อะไรของมันบ้าง ตัวอย่างคำถามที่เกี่ยวข้องกับกราฟของฟังก์ชันกำลังสอง ตัวอย่างนี้บอกว่า ให้เราเขียนกราฟของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ 2x ลบ3แล้วก็ให้เราหาโดเมนและ range จุดยอดของกราฟ ค่าสูงสุดค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน แล้วก็จุดที่กราฟตัดแกน x แล้วก็ตัดแกน y อันนี้ก็เวลาเราร่างกราฟคร่าวๆของฟังก์ชันกำลังสองนะค่าที่เราควรจะต้องรู้ก็จะมีประมาณนี้อ่ะทีนี้เรามาลองดูว่าเวลาเราจะทำข้อนี้เราจะเริ่มจากอะไรก่อนนะ เขาให้เราเขียนกราฟก่อน อันแรกเรามาพิจารณาก่อนว่า ลักษณะของกราฟเป็นแบบไหนนะ เราจะเริ่มจากการเขียน กราฟ เริ่มจากดูก่อนว่านี้พาราโบลาคว่ำหรือหงาย นี้จะเป็นพาราโบลาคว่ำหรือพาราโบลาหงายขึ้นอยู่ว่าค่า a เป็นแบบไหน นี้ a คืออะไร a เนี่ย a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง อันนี้ไม่มีเลขอะไรแสดงว่าค่า a เป็น 1 a เท่ากับ 1 ซึ่งมากกว่า 0 แสดงว่า มันได้พาราโบลา หงาย นะถ้า a น้อยกว่า 0 จะเป็นพาราโบลาคว่ำนะจากที่อธิบายตั้งแต่ตอนต้นเนาะ อันนี้ a เท่ากับ1 1 มากกว่า 0 แสดงว่าเป็นพาราโบลาหงายรู้ได้ว่าอันนี้ได้พาราโบลาหงาย ต่อไปควรรู้อะไรอีก ก็ควรรู้จุด วกกลับหรือว่าจุดยอดของกราฟนั่นเองตั้งกี้เรารู้สูตรแล้วใช่ไหมว่าสูตรในการหาจุดวกกลับของกราฟหาได้จากสูตรไหน เราก็แทนค่าในสูตรแล้วก็คิดคำนวณให้มันถูกต้อง ในการหาจุดวกกลับของกราฟนะ ตั้งกี้เรารู้แล้วว่า เราจะสมมุติให้จุดยอดของกราฟเนี่ยหรือจุดวกกลับของกราฟเนี่ยจะอยู่ที่จุด HK นะโดยค่า h เนี่ยก็จะหาได้จากสูตรลบ b ส่วน 2a นะแล้วก็ค่า k ก็จะหาได้จากสูตร 4ac ลบ b กำลังสอง ส่วนด้วย ca ก็แทนค่าไปทีนี้เพื่อให้ เวลาเราคำนวณแล้วเราไม่พลาดเราก็มาพิจารณาก่อนว่า a b c นะที่โจทย์ว่านี่คืออะไร อันแรกค่า a เรารู้แล้วว่า a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองอันนี้ a คือ1นะ b คือสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือลบ2แล้วก็ c ก็คือค่าคงที่ที่มันไม่ได้มีตัวแปรใดๆมาดำเนินการด้วย ไม่ได้มีตัวแปรใดๆมาคูณด้วยอันนี้ได้ c เป็นลบ3เขียนแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้เราแบบว่าเวลาแทนค่าแล้วไม่พลาดนะแต่ความจริงถ้ามั่นใจก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ อันนี้ก็เราจะเริ่มหาจากค่า h ก่อนที่เป็นจุดยอดของ หรือจุดวกกลับของพาราโบลาb คืออะไร b คือลบ2ก็แทนด้วยลบ2หารด้วย2คูณ a a เป็นอะไร a เป็น1ก็คิดมาก็ได้ h เท่ากับลบลบ2ก็คือลบ1คูณกับลบ2นะได้2ข้างล่าง2หาร2คูณ1ได้2เพราะฉะนั้นจุด h ค่า h ของเราก็จะเป็น1ต่อไปมาดูค่า k นะ k คือ 4ac ลบ b กำลัง2ส่วน 4a ก็แทนค่าไป 4a เป็น1 b c เป็นลบ3ลบกับ b กำลัง2 b ก็คือลบ2ยกกำลัง2หารด้วย 4a ก็4คูณกับ a เป็น1ก็ได้ k มีค่าเท่ากับ4คูณ1คูณลบ3ได้อะไรลบ12ลบกับลบ2กำลัง2ได้4หารด้วย4งั้น k ก็จะเท่ากับลบ12ลบ4ได้ลบ16หาร4ได้ k เป็นลบ4ก็สรุปว่า จุดวกกลับของพาราโบลาก็จะอยู่ที่จุด1ลบ4นี่เราก็ได้แล้วนะตั้งกี้รู้ว่าจากทีแรกแล้วได้เป็นพาราโบลาหงายแล้วก็มีจุดวกกลับอยู่ที่จุด1ลบ4ทีนี้ ลองวาดกราฟร่างกราฟดูคร่าวๆก่อนนะว่ามันจะได้หน้าตาเป็นแบบไหน เราได้ว่าตั้งกี้ได้จุดวกกลับเป็นอะไร1ลบ4ใช่ไหม x เป็น1นะ y เป็นลบ4สมมุติอยู่ตรงนี้ลบ4อันนี้เป็น1นี่คือจุดวกกลับเรา1ลบ4เป็นพาราโบลาหงายนะแสดงว่าเวลาวาดกราฟ นะ กราฟมันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้ ชึบนะนี่คือจะมาตัดแกน y ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไปตัดแกนอะไรครับแกน x ข้างนี้ก็เหมือนกันว่าขึ้นไปตัดแกน x เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราได้ลักษณะสำคัญของมันอะ สองอย่างแล้วรู้จุดยอดก็รู้ว่าเป็นพาราโบลาไง นี้ลักษณะสำคัญอย่างอื่นที่เราควรบอกได้มีอะไรอีก ก็จะมีอันนี้ จุดนี้ก็เรียกว่าจุดตัดแกน y กับ2จุดนี้ก็เรียกว่าจุดตัดแกน x เราจะเริ่มหาจาก จุดตัดแกนอะไรก่อนดีแกน y นี้จุดตัดแกน y หาได้ยังไงนักเรียนจะสังเกตว่าไอ้ตรงจุดตัดแกน y เนี่ยตรงนี้นะค่า x ของมันจะเป็น0เสมอเพราะฉะนั้นเวลาเราหาจุดตัดแกน y เนี่ยเราก็ทำได้โดยการแทนค่า x เป็น0จุดตัดแกน y เราก็จะแทน x เท่ากับ0ลงไปในสมการ นี้สมการเดิมเราก็ต้องดูสมการตามโจทย์เราสมการโจทย์เราบอกว่าอะไร f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ 2x ลบ3ตอนนี้กำลังหาจุดตัดแกน y แทน x เป็น0ใช่ไหม งั้นตรงไหนที่เป็นค่า x เราก็จะแทนด้วย0แล้วตามข้อตกลงของฟังก์ชัน f(x) ก็คือ y นั่นเอง ก็ ตรงไหนที่เป็น x แทนด้วย0ก็เป็น0กำลังสองลบ2คูณ0แล้วก็ลบ3สรุปแล้วได้ y เท่ากับลบ3ไอ้2ตัวนี้เป็น0หมดใช่ปะ เหลือ y เป็นลบ3แสดงว่าอะไร แสดงว่านี้ตัดแกน y ที่ลบ3ได้ข้อมูลสำคัญมาอีกอันหนึ่งละ เหลือข้อมูลสำคัญอีกอย่างก็คือเนี่ยกราฟที่ลากไปมันต้องตัดแกน x ใช่ไหมเราก็ต้องมาหาว่าจุดตัดแกน x มันคืออะไรเราจะหาจุดตัดแกน x ตั้งกี้จุดตัดแกน y แทน x เป็น0เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x ก็จะตรงข้ามกันนะแทน y เป็น0เพราะบนแกน x ค่า y จะเป็น0เสมอ นั้นจากฟังก์ชันเดิมเมื่อกี้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ 2x ลบ3เราก็ได้ว่าแทน y เป็น0ใช่ไหมเพราะฉะนั้น0ต้องไปแทนในไหนก็คือแทนใน f(x) นั่นเองเพราะ f(x) เท่ากับ y ก็ได้เป็น x กำลังสองลบ 2x ลบ3แล้วก็แก้สมการได้ด้วยวิธีไหนแยกตัวประกอบนะ ก็แยกตัวประกอบออกมาว่า ได้เป็นอะไร ก็ x กำลังสองก็แยกมาเป็น x กับ x แล้วก็ลบ3อะไรคูณกันได้ลบ3แล้วบวกกันได้ลบ2ก็จะเป็นลบ3บวก1นะ แล้วก็หาค่าของมันออกมาเราพบว่าอันเนี้ย แยกตัวประกอบมาได้เป็น x ลบ3คูณกับ x บวก1ได้0หมายความว่าอะไร หมายความว่า2ตัวนี้ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0ถึงจะคูณแล้วได้0นั้นคำตอบมันก็เลยมี2กรณีว่า x ลบ3เนี่ยมีค่าเป็น0แสดงว่า x มีค่าเป็น3กับคำตอบอีกกรณีหนึ่งก็คือ x บวก1อ่ะมีค่าเป็น0 x ก็แสดงว่าเป็นลบ1เพราะฉะนั้นก็ย่อมหมายความว่าอันเนี้ยกราฟของเราเนี่ยมันก็จะไปตัดแกน x ที่อะไรครับ ก็ที่เราหาได้เมื่อกี้3กับลบ1แสดงว่าอันเนี้ยตัดแกน x ข้างนี้ที่ลบ1แล้วก็ตัดแกน x ตรงเนี้ยที่3นะอันเนี้ยเราก็ได้ข้อมูลสำคัญสำคัญของกราฟเนี้ยครบแล้วเนาะรู้ว่า มีจุดวกกลับอยู่ที่อะไร รู้ว่าเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำรู้ว่าตัดแกน x แกน y ตรงไหน แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถาม4คำถามเมื่อกี้ที่โจทย์ถามเนาะเดี๋ยวครูจะเอากราฟตั้งกี้ไปวาดไว้อีกอันหนึ่งก่อน อ่ะเราก็จะเอาข้อมูลทุกอย่างที่เรามีตั้งกี้เอามาใส่ในกราฟเนาะอันแรกก็คือจุดวกกลับนะจุดวกกลับของเราอยู่ที่1 ลบ 4ก็ x เป็น1ตรงนี้ ว่าเราก็ลากมาหาแกน y ที่ลบ4ก็จะได้จุดวกกลับอยู่ตรงนี้เนาะ x เป็น1 y เป็นลบ4เป็นพาราโบลาหงายหงายขึ้นไปตั้งกี้เราหาจุดตัดแกน x เอ้ยจุดตัดแกน y ได้3ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ลบ3อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลากขึ้นไปตัดแกน x ที่1 ลบ 1อันนี้ก็จะเป็นลบ 1 0แล้วลากขึ้นไปตัดแกน x ฝั่งนู้นอยู่ที่3 3อยู่นี่นะ เราก็จะได้กราฟพาราโบลาตามที่โจทย์ต้องการให้เราร่างกราฟทีนี้เราจะมาตอบคำถามข้ออื่นที่เมื่อกี้เขาถามไว้4ข้อ ข้อ1ถามหาโดเมนกับ range โดเมนคืออะไร โดเมนก็คือค่า x ที่เป็นไปได้ของฟังก์ชันนะเราจะพบว่าเนี่ยค่า x เนาะคือแกนนอนเนี่ยเป็นไปได้ทุกค่าเลยเพราะฉะนั้นโดเมนของข้อนี้ก็จะเป็นจำนวนจริง ว่าเราก็ range คืออะไรนะ range ก็คือค่า y เนาะดูค่า y ที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเวลาเราดูค่า range เนี่ยเราจะดูจากค่าแกน y ว่าเมื่อลากจากกราฟไปแล้วเนี่ยมันไปเจอแกน y ที่อะไรบ้างนะเราพบว่าเนี่ยแกน y ที่มีค่าน้อยที่สุดเนี่ยค่า y ที่น้อยที่สุดจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น แล้วค่าของ y เนี่ยมันก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยเพราะกราฟมันไม่มีที่สิ้นสุด เราก็เลยได้ว่า range ของข้อนี้ก็คือค่าของ y จะมีค่าตั้งแต่ลบ4ขึ้นไปนะคือถ้าเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์เนาะเราก็ได้ว่า range เวลาเขียน range ก็จะเป็น rf เท่ากับ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับลบ4นะ ก็จะได้เป็น อ๋อ เอาไป y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับลบ4นี่คือเลนส์ของอันนี้ ถ้าโดเมนเราจะเขียนให้อยู่รูปของสันแล้วก็ df นะ โดเมนของ f ก็จะเท่ากับ r อันนี้คือคำถามข้อแรกตอบได้แล้วนะ เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเขียนกราฟเนี่ย เวลาเราดูโดเมนกับเลนส์เนี่ยมันก็จะดูง่ายนะ ข้อ 2 ถามว่าจุดยอดของกราฟ เราก็รู้แล้วจุดยอดอยู่ที่ลบ1ลบ4จุดยอดอยู่ที่1ลบ4ต่อไปข้อ 3 ถามหาอะไร ถามหาค่าสูงสุดหรือต่ำสุด ข้อนี้เราจะเห็นว่ากราฟมันไม่มีค่าสูงสุด อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า y มันชี้ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมมันไม่มีที่สุด แต่ค่า y ต่ำสุดอยู่ที่ลบ4เพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดมีนะ ก็จะได้ว่าค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนี้ ก็จะอยู่ที่ y เท่ากับลบ4ต่อไปข้อคำถามสุดท้ายถามว่าจุดที่กราฟตัดแกน x นะ ก็ จุดที่กราฟตัดแกน x จุดที่กราฟตัดแกน x จุดที่กราฟตัดแกน x คือตรงไหน ก็ตรงที่เราคำนวณไว้เมื่อกี้เนาะ เวลาเขาพูดว่าจุดเนี่ย จุดคืออะไรครับ คือคู่อันดับระหว่าง x กับ y นะ อันนี้ก็แสดงว่ากราฟเนี่ยตัดแกน x ที่ลบ1 0กับ3 0เราก็ตอบเวลาตอบก็ถ้าเขาถามจุดก็ต้องตอบเป็นคู่อันดับลบ1 0กับ3 0นะเพราะฉะนั้นลักษณะสำคัญของพาราโบลาที่เราควรรู้เป็นพื้นฐานก็จะมีประมาณนี้นะ ที่เหลือมันก็จะเป็นการประยุกต์ใช้พาราโบลานะ ก็สำหรับสอบครั้งนี้ก็เอาประมาณแค่พื้นฐานพอ โอเคครับ